サトウタイでは、さまざまなお客様にお世話になっております。ラベル printer、ラベルサプライのご提案はもちろん、barcode、二次元コード、RFID を中心とした自動認識 solution のご提案も行っております。見える化、省力化等ご要望がございましたら、ぜひお声掛けください。
บริษัทเราเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่าย barcode printer ยี่ห้อซาโต้ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น เครื่อง printer ของเราใช้ในมากมายหลากหลายอุตสาหกรรม ทั้ง manufacturing, logistics, automotive, retail, hospital, government and food ซาโต้ printer ของเราจะช่วยให้โรงงานของคุณลดต้นทุนในการผลิตรวมถึงประหยัดเวลา และช่วยให้โรงงานของคุณผลิตสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
บริษัท SATO AUTO-ID ประเทศไทยจำกัด รับผลิตและออกแบบ label หลากหลายชนิด ด้วย material ที่มีคุณภาพสูงสุด ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่า ผลิตและออกแบบกับบริษัท SATO AUTO-ID ประเทศไทยจำกัด จะได้รับสินค้าที่ตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุด
สวัสดีครับ เรา software solution team SATO เรามีสินค้าของเราเอง รวมไปถึงซอฟต์แวร์แพ็กเกจและซอฟต์แวร์ที่พัฒนาให้กับลูกค้า และพร้อมที่จะนำ technology มาช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาให้กับลูกค้าอยู่ตลอดเวลา พร้อมเสนอ solution ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
Customer Service ซึ่งแบ่งเป็น 2 ส่วน Sales MA และช่าง Sales MA ก็จะแนะนำลูกค้าเพื่อต่อประกัน เพื่อการดูแลเครื่องไม่ให้ติดขัดและเกิดประสิทธิภาพการใช้งานที่สูงสุด ช่างก็จะให้บริการ on-site ในการซ่อมบำรุงรักษาเครื่อง รวมไปถึงการติดตั้งระบบ SOS ซึ่งจะรายงานการใช้งานของเครื่องเป็นเรียลไทม์เสมือนมีช่างอยู่กับเครื่องตลอดเวลา
โรงงานผลิตของเราได้การรับรอง ISO 9001 เวอร์ชัน2015 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด รวมถึงได้รับการรับรอง Sony Green Partner ซึ่งจะสามารถการันตีเรื่องสิ่งแวดล้อม และสิ่งปนเปื้อนบน label ซึ่งจะไม่มีแน่นอน รวมถึงการตรวจสอบ โดยทีมงานตรวจสอบที่มีคุณภาพ เราจะตรวจสอบคุณภาพของลูกค้าสินค้าที่จะส่งให้ลูกค้า 100% ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่าสินค้าที่ได้รับจากมือเราไปเป็นสินค้าที่ดี 100% แน่นอนครับ